สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ 38 เนาะครับท่านผู้ชม FC แฟนคลับทั้งช่องถามเข้ามาหลายครับ ชุดมาครบบนเนาะครับผม 5 ตัวนะครับ ปู่ 38 เนาะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เนาะครับผม งวดที่ผ่านมาชุดมาครบบนนะครับ มา 2 ตัวบนอยู่ด้วยพี่น้องครับ มา 46 อยู่ครับ ชุดมาครบบนปู่ 38 นะครับผม เอา FC ถามเข้ามาหลายครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ มาครบบนนะครับ ปู่ 38 ได้มาหรือยังนะครับ มาฟังนำกันท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับผม ปู่จะเน้นจะเด่นให้ชุดใด จังมาฟังนำกันครับ ครับ ปู่นะครับ เจ้าดำ ดำ ดำลูก เออ มื้อนี้บ่ได้เอาขนมมาให้ลูก เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะลูกเนาะ เออ เพิ่นดีใจ เออ เอา คุณนะ เพิ่นดีใจท่านผู้ชม เออ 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 เอา มื้อหน้าจังกิน ไป ไป ไปลูกไป ครับปู่ กราบนมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
ครับ ชุดมาครบบน ไอชุดห้าตัวได้คิดไปปู่ ไอชุดห้าตัว
มันมีใช่ไหม
อันนี้เป็นชุด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวบ่ปู่
เจ็ดตัวมาหกตัวมาสามตัว
ครับ มาสามตัว อันนี้หนึ่ง
ปู่ให้ 04 ตัวเดียวเอง
ครับ
804 เท่านั้นพอ
804 ครับผม 147 8326 งวดที่แล้ว
มันเป่าเนาะ
มา 46 ไอชุดห้าตัวบ่ได้ ท่านได้เฮ็ดบ่ปู่ ไองวดที่แล้วที่ชุดห้าตัวนี่ครับ
ห้าตัวก็ถืกอยู่คือกัน
ห้าตัวนี่ถูกดีนะปู่ แม่น
ไม่ค่อยละเอียด
ได้ปู่ ไอชุดเจ็ดตัวผมเบิ่งอีกนะครับ นี่ครับ ชุดเจ็ดตัว เดี๋ยวจะเบิ่งชุดห้าตัว ท่านผู้ชม ถ้าชุดเจ็ดตัวมาสามตัวนะครับ 814 5093 นะครับ แต่ว่าจะเบิ่งชุดห้าตัวท่านผู้ชม ชุดห้าตัวในงวดที่แล้วเดินดี ครับ มา 46 เลยงวดที่แล้ว บนนี่เด่นให้ตัวใดก็ปู่
04
04
804
หลักร้อยได้ตัวใดปู่
8 กับ 1
หลักร้อย 8 กับ 1
804
804 เอาท่านผู้ชม บนปู่ว่า 804 เดี๋ยวถ้าเบิ่งชุดมาครบบนห้าตัว
ตัวมันเพิ่งให้มันเป็น
ครับปู งวดที่แล้วแม่นนี่ปูมา46นี่ไอชุดหาตัวนะปูมันไปจับแต่72กับ82ปูมัก72คู่เดียวงวดที่แล้ว ไอชุดหาตัวนะปู เดี๋ยวจึงรอดูชุด5ตัวท่านผู้ชม
ตัวมันเพิ่งให้
เพิ่นถามมาปูคนมามาหรือยังชุดมาครบบน นะครับ ชุดล่างนี่เปลี่ยนแปลงมาปู
บ่
อันนี้ชุดมาครบ3ตัวชุด7ตัวนะครับผมแต่ว่าปูมัก804นะครับ2ตัวนี่04บ่ปู
แม่น
ครับ
04
อันนี้ชุดล่างยังบ่เปลี่ยนนะปูเนาะ
บ่เป็น
ชุดล่างหน่วยล่างต้องติด1 2 4 8มันบ่ปู
เบอร์นี่ เอาเจ็ดใส่ตัวเดียวเลยมัก
7ได้ปู
มักเจ็ดบาท71 72 7
อันนี้เดี๋ยวปูที่ปูให้24 28นี่เนี่ย
นี่ก็ไว้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าเอาปูมักเจ็ดแห้ง
7 7หลัก10บ่ปู
แม่นน่ะ
อันนี้ปูวันเน้น7หลัก10ชุดบนเน้น7หลัก10 7นี่มาหลัก10ติปู
แม่นเจ็ดหลักสิบ
7ได้ปู71 72 74 78บ่
ปูมัก72หลักหน่วยมันบ่พลาดหรอก
ครับเอา7ใส่
เจ็ดใส่รถ
7ยังปู
71 72
71
71 72 74
72 74แค่นี้
ที่เอาเบิดเนี่ยว่าเอาเบิดก็ตัวปูเอาเจ็ดใส่อย่างเดียว
7ใส่อย่างเดียว ครับผม และชุดที่ปูให้ไว้นี่ครับ24 28นี่เด้
ก็ร่องไป
ล่องไว้แต่ว่าให้เน้นหลัก7
เจ็ด
นี่แล้วปู
เนี่ย พอ
เน้นหลัก7ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอชุดบนนะครับ รอชุดบน
ข้างเดียวมันขึ้นให้
ชุดหาโตนะปู
ตัวเดียว
มาตัวเดียวมาศูนย์
หาก่อนสี่
หากรซีครับถ้ามางวดนี้เด่นศูนย์
ศูนย์
ครับปู
โอ้ย804ตัวเดียว
804ตัวเดียว มาครบบนเอาท่านผู้ชม ปูว่ามาครบบนปูเฮ็ดแต่ชุด7ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับมา3ตัวเลยป่ปูได้เนี่ย
สามตัว
ปูว่ามั่นใจมา3ตัวเอาท่านผู้ชม อันนี้ถ้าเด่นเด่นศูนย์
ตัวเดียว
ศูนย์หลักยังนี่ปู
สิบเดียว
ศูนย์หลัก10
นี่ก็ห้าก้อนก็สี่นี่
ครับ
0 2นี่
ครับ อันนี้มั่นใจศูนย์
1 2
ศูนย์ได้ปู
04เนี่ย
04
804กันวะ
804เอาท่านผู้ชมมาครบบน
นี่หลักร้อยมัน
ครับ
หลักร้อยบน
หลักร้อยบน
เอา8กับ1ส่วนพ่อ
หลักร้อย8กับ1
สี่บอกมันมา
ครับ
สี่ไปใส่ตัว04นี่รถ
4ไปใส่04 4ไปหลักหน่วย
นี่
8กับ1มาหลักร้อย
นี่
เอาท่านผู้ชม
บ่ผิดจักงวดจะได้มา
อันนี้หลักร้อย
งวดว่าหันบ่ถือ
งวดว่างเนี่ยบ่ถือกันบ่ปูงวดเมื่อกี้นี่
นี่งวดงวดมา
งวดนี้8 กับ
ไปกัน
1
นี่บ่ผิดจักงวด
ครับแต่เอาผิดงวดเมื่อกี้
เห็นบ่
<laughs> เอาท่านผู้ชม เอามาครบบน
เออยังตัวเดียวนี่บ่ทันผิดอันนี้เด้
ครับ
ศูนย์
0หลัก 10
หลักที่บนเด้
0หลัก 10บนเอา
ห้าก้อนสี่
ครับปู
ก็ศูนย์ก็หนึ่งก็เจ็ด
ในชุดมี4ได้ปูแต่ปูไปจับ46ปูไปจับแต่72เอาท่านผู้ชม มาครบบน8 1 4นะครับ8 1 4 5 0 9 3 7ตัวพี่น้อง ชุดมาครบบน7ตัว
นี่ล่ะนี่เอาศูนย์ไล่ใส่อยู่นี่ถือรถ
ครับ
ผู้ให้หลักสิบศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ศูนย์ตัวเดียว เอาใส่ชุดนี้เลย
3ตัวยังกับปู
04 804เลยผู้ให้
3ตัว804
เออเท่านั้นพอ
04เท่านี้บ่ปู
เออ
ครับ วิ่งยังปู0หลัก 10
โอ้ยก็เอาวิ่งทุนนะ <laughs> โอ้มักทุนเนาะ
หลักร้อย
108กับหนึ่งได้ไปมักหาใส่ตัวได้ใส่เก่า
108กับ1นะครับหลัก 10หลัก 10 0บ่ปู
เออหลักสิบศูนย์
หลัก 10 0ท่านผู้ชม ปูเลขวิ่งลูกสาวปูตัวไหนครับงวดนี้
โอ้ยปู บ่นำไม่จะเขียนเลย
ครับเอาเลขวิ่งลูกสาวปูท่านผู้ชมถ่าย FC ถามมา
นี่เด่น นี่เด่นนี่อันเก่ามันปูเอาง่ายไป
ครับ
หลักหน่วยล่างเด่นนี่ได้บ่เป็นจักเขียน
ครับ หลักหน่วยล่าง1
นี่
2 4 8นะหน่วยล่าง
เออ นี่ว่าเอาหันที่
ครับ
ปูไปเอาใส่ที่เจ็ดผล
ครับปู หลัก 10นี่เอา7เล่นว่าล่างปู
แม่นล่ะ
หลัก 10 7ท่านผู้ชมเลขวิ่งลูก
เอาใส่ที่ตัวหนึ่งพ่อแล้ว
ครับ
ใส่ที่ตัวเด้อหลักหน่วย
1 2 4 8
71 72 74 78พ่อแล้ว
74 78นั่นมันปปู
นั่นแหละเอาที่ตัว
ครับ78นั่นเลยพี่น้องได้แต่ว่าปูเน้นแค่นี้ ปูได้มากมา78นั่น
หาใส่โหลดหลักหน่วยบ่ผิดแล้วล่างเนี่ย
เอา
บ่มีพลาดแล้วเบิ่นี่
78ด้วยท่านผู้ชมนะครับผม เน้นที่7นะครับเลขวิ่งลูกสาวปูถ้าผู้ใดถามพี่น้อง ก็ง่ายๆนะครับผม ก็จะได้
โอ้บ่
0กับ 1เลขวิ่งลูกสาวปูงวดนี้ได้0กับ1ครับผม ได้0กับ1หาผู้เพิ่นอยากหูนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าเขียนให้เลย พอสูตรเพิ่นง่ายๆ เอาหลักหน่วยบนบวกหลัก 10ล่างท่านผู้ชม นะครับ ก็จะได้ 0 กับ 1 นี่ครับ ปูเน้น 804 หลักร้อย ปูเน้นที่ 8 หลัก 10 0
อันนี้คือกันเนี่ย คันบ่มีเป็นกันง่ายๆ คือกัน
ครับปู
นี่สูตรมันเด้อ นี่เด้อ นี่สูตร นี่ตัวมันออกหัน
ครับ
4 นี่ 446 เอา 6 นี่
ครับ
6 นี่ ครั้งที่หนึ่งนี่ 38 นี่ 398
ครับ
เอา 3 หลักร้อยมัน
ครับ
หนึ่งคงที่
หนึ่งคงที่
นับต่อหล่น บ่ผิดจักงวด หลักหน่วยล่าง
ครับ
นี่ มันออก 466 โอ้ 446 เอา 6
ครับ หกยังนี่ปู เอาหกจังใดเนี่ย
หกก็นับหกเลยแหละ
หก
นี่บาดนี้มันบอกตัว 44 ล่างนี่แม่นบ่
ครับ
ครั้งที่หนึ่งนี่
ครับ
รางวัลครั้งที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่นี่
ครับ
นี่ 398 นี่เอา 3
ครับ สาม
หลักร้อยมัน
สามหลักร้อย ลดลงหนึ่งก็ได้สอง
บาดนี้ก็
อะไรครับ
สองคงที่บาด
สองคงที่
นับใส่กันเลย หก
หก
กับสาม
เก้า
เออ
11
บวกสอง
บวกสองได้หนึ่ง
เออ
ก็เป็น 1 2 3 1 2
นี่เด้ บาดนี้บวกได้ นี่ หกกับสาม
เป็นเก้า
10 11
11
หนึ่งนี่
หนึ่ง
นี่
สอง
ทุกงวด
สี่กับแปดมันละใส่ปูบัดเนี่ย
เอานับโลด จังหวะเก่านี่ตลอด
ครับ
หนึ่ง สอง สี่ เอาแปดบนนี่เด้ บางหันนี่เห็นบ่
ครับ
นี่ลงเจ็ดนี่เห็นบ่ 780 แปดสี่บ่คือกัน บาซ้ำกัน
ครับปู
คันบ่มีวันนี้บ่ถืกเลข
ครับ
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
เอา
หลักหน่วยล่าง 1 2 4 8 ถ้าหลักสิบล่างคือ
นั่นแหละ
หลักสิบล่างคือเจ็ดบ่ปู
นั่นแหละ
หลักสิบล่าง ท่านผู้ชม
มันสิคู่งวดเด้
หลักสิบล่าง
บ่มี บ่ถืกเด้อนี่เด้อ บ่มีหลักหน่วยล่างอยู่นี่บ่ถืกเลย
ครับผม
เห็นบ่
มาครบบน 8145093 เอาศูนย์หลักสิบในนี่จับใส่เล่นบ่ปู
เออ จับใส่บ่
0 01 03 04 05 08 09
นั่นแหละ
แต่ว่าปูจับให้คู่เดียว
คู่เดียว
04
804 เลยปู
ครับ 804 เอาหลักร้อย แปดกับหนึ่ง
เออ นั่นแหละ
เท่านี้เนาะปูเนาะ
เออ เท่านั้น
เอาเลขวิ่งลูกสาวปูท่านผู้ชม ผู้ใดถ้าถามหานะครับ ศูนย์กับหนึ่ง
นั่นแหละ มันสิมาศูนย์แหละ
สิมาศูนย์
เข้าอยู่ 04 เลย
ครับปู แคปหน้าจอท่านผู้ชม
04
นะครับ ชุดเด่นล่าง ชุดเด่นบนนะครับ บนหางเดียว ประกาศเลยบ่ปู เขาเลยบ่นี่
แน่นอน
มาแน่นอน
แน่นอน
ถูกบ่ปูเนี่ย
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ถูกแล้ว <laughs> เอาท่านผู้ชมครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับ ผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ